เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ไอ้คำถามที่ว่าเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ตอนต้นปีทำสำเร็จไปแล้วกี่อย่างก็วนมาอีกครั้ง แต่ก็ค่อยยังชั่วที่ส่วนใหญ่เราทำสำเร็จไปแล้ว แต่ก็มีบางเรื่องที่ตั้งใจเอาไว้ ที่แสนจะง่ายแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำ นั่นคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พัก พักที่หมายความว่าไปนั่งโง่ๆไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นระยะเวลาสักพักใหญ่ๆ ให้ใจได้ผ่อนคลาย สิ้นคิดซะบ้าง แล้ววันนี้เราก็ตัดสินใจที่จะทำมัน แน่นอนว่าความหมายของการเดินทางและการท่องเที่ยวของแต่ละคนล้วนต่างกันออกไป และสิ่งที่ต้องการจะเติมเต็มหรือค้นหาก็ไม่เหมือนกัน และคงไม่มีใครสำคัญตนเองผิดมากพอที่จะไปตัดสินผู้อื่น ว่าแบบไหนคือการเดินทางที่ดีกว่า การออกเดินทางมาปราณบุรีเมืองใกล้บ้านครั้งนี้ ก็ไม่ได้มาเพื่อหาคำตอบอะไรที่มันลึกซึ้ง เราแค่ต้องการมาใช้ชีวิต อยู่ภายใต้บรรยากาศของความรัก ได้รับและได้ให้ความรัก ไม่ใช่แค่เพื่อคนสองคน แต่อยากจะสัมผัสสิ่งอื่นที่มากกว่านั้น ส่วนคำตอบที่ได้จะเป็นยังไง อันนั้นคงไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราที่จะไปกะเกณฑ์ และความรักอย่างแรกที่อัลฟาได้ดื่มด่ำก็คือการได้ทานของที่อร่อย โดยเฉพาะขนมหวาน ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกับอัลฟาไหมนะคะ เวลาที่ได้ทานของอร่อย มันมักจะมีสีหน้าที่ไม่ถูก อธิบายความรู้สึกก็ไม่ถูก แต่มันแค่รู้สึกดีมากๆ มันเป็นวิธีการเรียกร้องความสุขง่ายๆ ด้วยการกิน เรารู้ดีว่ามันเป็นความสุขที่อยู่ระดับล่างมากๆ แต่ให้ตายสิ การที่ได้รับความรักจากคนที่ทำขนมปัง ทำอาหาร ทำกาแฟ อารมณ์ความรู้สึกที่เขาใส่เข้ามาให้ แล้วเราได้รับความรักเหล่านั้น มันกลับรู้สึกดีมากๆ อย่างบอกไม่ถูก
เมื่อกี้บอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์อัปเกรดห้องนิดหน่อยไปเอาห้องที่เหลือ30
แพงไหม
ไม่
เอ้ยน่ารักจังเลย
งั้นก็ไม่เป็นเซอร์ไพรส์สิ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกัน เย้ คุณสามีพาเซอร์ไพรส์
เราสอบถามจาก staff ว่าช่วงนี้มีคนเยอะหรือเปล่า คำตอบที่ได้ก็แน่นอนว่ามันเป็น low season ช่วงหยุดยาวเท่านั้นถึงจะมีคนเข้าพักเยอะ ปราณบุรีในขวบปีนี้ไม่เหมือนเดิม และก็ต้องขอบคุณความรักจากชีวิตพวกเราสองคนที่ให้โอกาสพวกเราสามารถท่องเที่ยวได้ ในช่วงเวลาที่ไม่ใช่วันหยุด แต่เป็นวันธรรมดาที่คนน้อย ซึ่งก็ตรงกับจริตของพวกเราสองคนมากๆ ยิ่งนั่งโง่ๆสิ้นคิดได้มากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของเรายิ่งมีคุณสมบัติมากพอที่จะเปิดรับ พลังงานดีๆจากสิ่งรอบกาย จากคนใกล้ตัว จากต้นไม้ สายฝน ธรรมชาติ และขณะนี้ในใจของเราได้รับความรู้สึกนั้นเข้ามาเต็มที่ อิ่มจนล้นออกมา เป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่บอกไม่ถูกว่าทำไมต้องหัวเราะบ่อย หรือร่าเริงได้ขนาดนี้ นี่คงเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนก็พอจะเข้าใจขณะที่ได้ออกเดินทางและพักผ่อน
อยู่นี่เขานักท่องเที่ยวเยอะสุดช่วงไหนคะเนี่ย
นักท่องเที่ยวเยอะสุดเลยเหรอ
ใช่
ถ้าช่วงวันหยุดยาวก็เยอะ ถ้าวันธรรมดาก็
ชวนคุณป้าคุณลุงร้านนวดริมชายหาด พูดไปก็ยิ่งได้เข้าใจว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนเราทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิม ส่วนใหญ่ตอนนี้รายได้จะมาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยในช่วงเวลาหยุดยาว ส่วนชาวต่างชาติเปลี่ยนไปมาก เขาไม่มาเที่ยวแถวนี้แล้ว หรือถ้าจะมาก็มาลงทุน ทำโรงแรม ทำรีสอร์ท เพื่อหารายได้จากนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาติอีกท
อ๋อทำไมฝรั่งน้อยลง
ี
ฝรั่งน้อยลงไปเที่ยวที่อื่นกันหมด
อะคะ
บอกตามตรงว่าตอนแรกเรารู้สึกดีใจที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาแย่งวิวหรือแย่งบรรยากาศ แต่นั่นก็เป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวของเราจนเกินไป ที่ลืมคิดถึงพ่อค้าแม่ค้า อย่างคุณลุงคุณป้าร้านนวด หรือเศรษฐกิจ ที่จะยั่งยืนมากกว่าถ้าหากมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เราก็หวังแค่ว่าการที่เรามาใช้บริการคุณลุงคุณป้าในครั้งนี้ จะพอทำให้เขามีรอยยิ้มได้บ้าง ตอบแทนกับความรักในอาชีพการงาน ผ่านการนวดอย่างตั้งใจและใส่ใจของพวกเขาที่มอบมาให้พวกเรา
โอ้โห
ขอบคุณมากนะคะ คลื่นทะเลสงบ ท้องฟ้าสงบ ทำให้ภายในของเราก็เริ่มสงบ คำถามที่อาจจะเคยมีก่อนหน้านี้ มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ รู้แค่ว่า
สดชื่นมากดีที่สุดเลยค่ะชอบแบบนี้มากๆเลยนะชอบไหม
อืมชอบ เฮ้ยกลิ่นหอมอะไรไม่รู้อะเออกลิ่นหอมเขาทำกับข้าว
กินหอมหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนวดเพิ่งเสร็จค่ะ
ไม่แต่
สดชื่นมากค่ะ เอาจริงๆชอบทะเลปราณมากเลยมันกว้างมากๆเลยเนาะ
แล้วมันเงียบด้วย
เนี่ยมันไม่มีคนอ่ะชอบตรงเนี้ยแหละ
และอีกอย่างหนึ่งมันดีชอบมากกว่าทะเลหัวหินอีกอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีสิ่งก่อสร้างกีดขวางเลยอ่ะคือมาปุ๊บก็เห็น่วิวเลย
ใช หิวข้าวหรือยังคะ
เริ่มอยู่แล้ว
แต่เราต้องเล่นน้ำก่อนนะ
ฮะ
เราต้องเล่นน้ำก่อนนะ
โอเค
พูลวิลล่าที่เรามาพัก ก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายธรรมดา ไม่ได้หวือหวาหรือพิเศษจนต้องตกตะลึง แต่ก็น่ารักมากจริงๆ จนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และถูกบอกรักครั้งแล้วครั้งเล่า มันคงเป็นความใส่ใจของเจ้าของ หรือการดูแลบริการ ตอนนี้เราพูดถึงคำว่าความรักบ่อยมากจริงๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันรู้สึกแบบนั้น เป็นความรู้สึกที่เรียบง่าย เบา สบาย ที่หาได้ค่อนข้างยากในยุคที่ทุกคนพยายามจะเป็นคนพิเศษ หาอะไรที่พิเศษ พิเศษจนธรรมดาไปเหมือนๆกันหมดแล้ว
หมูกระทะในรอบหลายเดือนของอัลฟาและนัท ทุกคนรู้ไหมวิธีการจะดูว่า หมูกระทะร้านไหนอร่อยคืออะไร นี่เทคนิคลับของเราเลยนะ คือร้านที่เปิดเพลงลูกทุ่ง ถ้าเปิดเพลงสตริงมาแล้วแบบเศร้าๆอะไรเงี้ยจะ
เพลงสตริงเพลงป๊อปนี่ไม่ผ่าน
มันลดทอนความอร่อย แต่ถ้าแบบเนี้ย
ไม่และอีกอย่างหนึ่งคือแสดงว่าร้านนั้นน่ะใช้ผงนัวเต็มที่
ก็คงจะเป็นเทคนิคที่เหมือนหลายๆคนที่จะมีวิธีการสังเกตร้านอาหารอร่อยๆในวิธีของตนเอง พวกเราก็ไม่ต่างกัน หลังจากที่ทานอาหารเย็นแล้ว เราก็ตรงไปหาเครื่องดื่มเย็นๆต่อ
ต้องแน่นอนอยู่แล้วมันต้องอยู่ในมุมในหลืบ มันเป็นทริคของการขายแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์ต้องอยู่ในหลืบสุดเพราะคนต้องเดินผ่านทุกอย่างต้องเดินผ่านกับแกล้มผ่านขนมเพื่อที่จะมาอยู่โซนแอลกอฮอล์ แล้วมันกลายเป็นเขาเรียกอะไรความจำกล้ามเนื้อ muscle memory เดินเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าต้องเดินไปทางไหน คิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะ
หลังพระอาทิตย์ตกดินวิถีชีวิตของปราณบุรีก็ดูจะคึกคักขึ้นมา
Sorry ไม่ยังติดอยู่นี่หว่า
เพราะเป็นเวลาที่คนปราณบุรีจริงๆจะได้ออกมาใช้ชีวิต
เจอสิ่งที่อยากกินแล้ว เมื่อคืนนอนดีไหมคะ
หมอกคอมันหมอกสูง
หอนหนาเนาะ
แต่เหมือนจะเป็นทุกที่เลยโรงแรมไม่ว่าจะไปที่ไหนเจอมาบ่อยมากที่ว่าหมอนสูง
มันสูงเกินไป
หมอนสูงเกินไปอ่ะ
ไม่ตรงกับสรีระนะแบบนี้เนาะ แต่พอนอนหลับสนิทไม่ได้นอนหลับสนิทมานานมากแล้ว ปกติจะตื่นตี 6 โมงอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ตื่น2 ทีคือ7 โมงกับ8 โมง ถือว่าได้พักผ่อน
และแน่นอนว่าเมนูที่เราจะขาดกันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ บางทีต่อให้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ก็ยังพบตัวตนเดิมๆ เพื่อไปลองเป็นคนเดิมในที่ใหม่ๆเท่านั้นเอง
หมายถึงว่าพอเอาไปลงกับ
ขอบคุณศักยภาพของชีวิตและร่างกาย
เปรี้ยวแล้วก็
ที่ยังสามารถจะทานและย่อยได้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งไม่ได้หมายความเพียงแค่อาหาร แต่หมายถึงชีวิตที่เสพสมทั้งที่บังเอิญได้พบเจอหรือที่ตั้งใจ สำหรับอาหารเรายังพอเลือกทานได้ แต่บางเรื่องในชีวิตที่เรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้ ความสามารถในการที่จะรับประทานและย่อยให้เกิดประโยชน์จากเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเจอ ก็เป็นความสามารถที่น่าทึ่งของมนุษย์เช่นกัน
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะแต่ถ้าใครชอบเผ็ด หรืออะไรเพิ่มขึ้นอ่ะได้
เพิ่มเปรี้ยวนิดนึง
เพิ่มเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ได้แต่เอาข้าวโอเคละ
แต่จริงไม่ปรุงถามว่าไม่ปรุงได้ไหมไม่ปรุงก็อร่อย
ก็คงเหมือนก๋วยเตี๋ยวทุกชามที่ทางร้านจะปรุงมาอย่างไรให้เราก็ตามสูตร แต่เราต่างหากที่จะปรุงด้วยอารมณ์
ไม่ค่อยหิวเลย
มุมมองจะคิดลบคิดบวกรู้สึกลบ
ปกติเอามากินข้าวตั้ง11 โมงตอนนี้คือ9 โมง
รู้สึกบวก เหมือนการเติมเผ็ด เติมเปรี้ยว เติมหวาน ให้รสชาตินั้นกลมกล่อมในแบบที่เราพอจะรับมือกับมันไหว
ค่ะ อร่อยมาก
หรอ
โอ้
อืม
พริกเผาได้หอมมาก คลิปนี้ค่อนข้างกินเยอะ <laughs> ใครที่อยากได้เทคนิคลดน้ำหนักกินมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็แจกเทคนิค
อืม อยากคุยด้วย
ก็คือ มันง่ายมากเลย อย่างมื้อแรกอ่ะ อย่าเพิ่งกินของหวานนะคะ อย่าเพิ่งกินกาแฟด้วย เพราะกาแฟจะไปเลื่อนน้ำย่อย ระบบจะพัง กินโปรตีนไปเลย หรือกินเป็นมื้อหนักๆไปเลย แล้วก็กินมื้อเช้าหนักทุกมื้อทุกวัน ค่อยไปลดมื้อเย็นนะคะ และอยากจะบอกว่าฟ้ากินขนมหวานทุกวันด้วย แต่ว่าน้ำหนักลง
ไอ้พวกลดน้ำหนักเนี่ยสุดท้ายมันกลับมาอยู่ที่วินัยหมดเลย <coughs> เพราะว่า จำได้ว่าอัลฟาเป็นคนที่ <laughs> ช่วงแรกๆก็จะบ่นบ่อยมากว่าตอนกลางคืนหิวหิวหิวแต่นางก็ปฏิเสธที่จะกิน เพราะมันไม่ใช่เวลาไง
ใจเนาะมีวินัยไหมมีใจไหม ถ้ายอมแพ้ต่อความ <laughs> อยากก็
อืม
ไม่สำเร็จ
อืม
และแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นความรักที่มาจากแหล่งใด
เป็นหลัง
สิ่งที่มนุษย์เราทุกคนไม่รักไม่ได้ก็คือการรักตัวเองค่ะ ในวัย 30 ต้นๆ ที่ร่างกายไม่เหมือนเดิมเอาซะเลย เหนื่อยง่าย ป่วยง่าย อัลฟาเข้าใจความหมายของคำว่า self love ได้ลึกซึ้ง และมีมุมมองที่เปลี่ยนไปมากขึ้นค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะรักแค่ตัวเราไม่รักคนอื่น และไม่ได้หมายความว่าเราจะกดดันตนเองไม่ให้ทำสิ่งที่เบียดเบียนร่างกายหรือจิตใจมากเกินไป แต่มันคือความสมดุลพอดีที่ใจเราและร่างกายเราปรารถนา และแม้เราจะรู้ว่าการหาของอร่อยให้ตัวเองทานจะเป็นวิธีหลั่งสารแห่งความสุขออกมาที่ไม่ยั่งยืนเอาซะเลย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็ต้องการมันอยู่ดี แต่ก็รู้จักความประมาณไม่ให้มันล้นจนเกินไป ต่างจากการอนุญาตให้ตนเองได้รับความรักในรูปแบบของคู่ชีวิต เที่ยวฟ้ายังรู้สึกดื่มด่ำกับการได้รับแบบเต็มที่ไม่พอประมาณ เพราะยิ่งเปิดให้ได้รับและส่งไปแบบเต็มที่ ความสุขในชีวิตก็ยิ่งเพิ่มพูนและยั่งยืน เพราะมันเป็นความรักที่เราคาดหวังกับตัวเราเองที่จะเป็นผู้ให้มากกว่า